สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้ก็จะพามาดูวิธีทาสีแบบแนวๆนะครับ ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับป้าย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 ไปเลยนะครับ
ไปจริง
นี่นะครับ
มาดูอันเต็มนู่น
นี่นะครับก็เป็นแผงเต็มนะครับที่ทาสีฟ้านะครับ นี่อันนี้แผงที่ เสร็จแล้วนะครับ
ยังไม่เป็นศิลปะนะคะ
ก็สไตล์แนวๆนะครับอารมณ์ศิลปินนะครับ
เป็นนางเอกรถในโควิดแล้วเมื่อวันนี้เงียบ ไข้อะนะเมื่อวาน เขาก็เลยบอกมาบอกหลัง เขาก็ห่วง
พื้นผนังที่ทานี่ก็เป็นแผ่น สมาร์ทบอร์ดนะครับ อันนี้ไม่ใช่พื้นปูนนะครับ ก็จะออกมาสไตล์นี้เลยนะครับ นี่นะครับ ผู้หญิงทำเองนะครับ ก็ทำได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับแม่บ้านด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
หัวใจ